บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไปขบรรดาท่านพุทธบริษัท รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกมีความสำคัญ เพราะว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าทิ้งอารมณ์นี้เสีย ถ้าขณะใดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านขณะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงวางคำภาวนาและพิจารณาเสียให้หมด เอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็จงอย่าลืม ว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้อย่าบังคับลมหายใจให้แรงหรือให้เบา ให้ยาวหรือให้สั้น ปล่อยลมหายใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิต แล้วหลังจากนั้นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จับอารมณ์หายใจเข้าออกว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นจึงกว่าจิตจะสบาย กรรมฐานกองนี้มีความสำคัญมากพระบรรดาท่านทั้งหลาย มักจะพูดกันอยู่เสมอ ว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันฟุ้งซ่าน นี่การกำหนดรู้ลมหายใจก็จะใช้เวลานานเกินไปแต่เห็นว่าทนไม่ไหวก็เลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติ ต่อที่นี้ไป ก็จะนำเอาปฏิปทาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเรา สำหรับท่านผู้นี้มีปฏิปทาการปฏิบัติเต็มไปด้วยความยากเข็ญ ก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรานี่เอง แต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรง อิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วน และก็เป็นคนเอาจริงเอาจัง ตามสมุดบันทึก ปรากฏว่า ท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึง คำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่ง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่า พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ เวลานี้ไม่มีฌานสมาบัติ ไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจ้า สำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้น ที่สามารถค้นคว้าหาเอามาได้ จากปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าที่บันทึกไว้ จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท จึงจะขอนำเอาบันทึกนั้นมา แนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิปทาของคนปัจจุบัน ความจริงก็ไม่จบไม่ใช่ปัจจุบันนักเวลาการผ่านมามากเหมือนกัน รู้สึกว่าในระยะตอนต้นๆท่านก็ต่อสู้มาหนัก เอามาเล่าสู่กันฟัง จะได้เป็นปฏิปทาของท่าน ท่านผู้เฒ่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอก เพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ ก็ขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู ปฏิปทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้ อันดับแรกก็เจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราเรา อารมณ์ของท่านก็เหมือนอารมณ์ของเรานี่เอง สิ่งที่จะต้องต่อสู้หนัก นั่นก็คือ อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่คำว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตไม่มันฟุ้งหลายแบบ คือฟุ้งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศ ฟุ้งไปในอารมณ์ของความโกรธ ฟุ้งไปในอารมณ์ของความผูกโกรธ ฟุ้งไปในอารมณ์ของความหลง ฟุ้งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยาน อาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่ง ในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบุคคลอื่น รายการที่สอง ก็อยากจะมีจริยาเด่นกว่าคนอื่น รายการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดช รายการที่สี่อยากจะบรรลุบรรลุมรรคผล ทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมภิทาญาณ ถ้าได้ว่าความฟุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดี นี่เราคุยกันแบบย่อๆจะขอนำปฏิปทาต้นของท่าน คือประวัติการประพฤติปฏิบัติ ท่านเล่าไว้ในประวัติของท่าน ท่านบอกว่ามีอารมณ์ฟุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์ฟุ้งเป็นสำคัญ พอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์ บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นท่านก็เป็นครูจริงๆ คำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียว ขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สอง อะไรก็ตามถ้าบอกไปแล้ว ถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่ขณะบอกให้ทวนถาม ถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจ ถ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อ คำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจัง แล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิริยะอุตสาหะให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ ซึ่งผิดกับคำสอนของในสำนักของเราผมก็รู้สึกว่าสำนักของเรานี่มันเฟ้อเกินไป มีความรู้สึกว่าอย่างนั้น ในการบางครั้ง เราจะเห็นว่ากำลังใจของบรรดานักปฏิบัติที่อยู่ประจำ มองดูบางท่านบางทีท่านยังไม่ได้อะไรเลยก็มี แต่ว่ามีความหลงผิดว่าเป็นผู้เลิศ นี่ต้องระวังให้มาก อย่าทำอารมณ์ให้ฟูอย่าดูใจคนอื่นอย่าดูจริยาของบุคคลอื่นดูแต่ใจของเราเองเป็นสำคัญ มากมาว่ากันเรื่องแก้อารมณ์ฟุ้งของท่านผู้เฒ่า ในอันดับแรกตามที่ท่านบันทึกไว้ ท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์ฟุ้ง มันฟุ้งทุกอย่าง บางทีเช้าฟุ้งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรัก ทั้งทั้งที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้ว ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าเราขอรับ ผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานนี้ประการหนึ่ง ในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรรมฐานไว้แล้วว่าอิมาหังภควาอัตตภาวังตุมหากังปริจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่า จะไม่ทำกิจใดๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ผิดต่อพระพุทธพจน์บทพระบาลี ว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าไม่ควรจะไม่ทำอย่างนั้น สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาทรงแนะนำส่งเสริมให้ปฏิบัติจะทำอย่างนั้น อันดับแรกจะทำเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ ท่านกล่าวว่าแม้แต่ตั้งใจไว้อย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็ยังยังปรากฏ มันฟุ้งทุกแบบ ในการแรกที่ครูบาอาจารย์สอน ท่านบอกว่า หนึ่งให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก วิธีกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ปล่อยอารมณ์ตามธรรมดา ให้มันให้ใจธรรมดา คือว่าไม่ฝืนลมหายใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้น ให้มันอยู่ตามปกติของมัน เวลาให้ใจเข้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุทธ เวลาให้ใจออกให้นึกว่าโธ แล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ ขณะใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ขณะใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุทโธขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิ ท่านสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่า ถ้าเธอทำไม่ได้ จงอย่ากลับมาหาฉัน นี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์ การรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกการภาวนาว่าพุทโธ เป็นคำสอน แต่ว่าคำสั่งก็คือว่าถ้าเธอทำไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองประการ ไม่สามารถจะบังคับให้อารมณ์จิตทรงอยู่ได้เป็นเอกคตารมณ์ คำว่าเอกคตารมณ์ก็คือไม่ลืมคำว่าพุทโธ ไม่ลืมกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก และในขณะที่ใช้คำว่าพุทโธ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจ แต่พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาอีกว่า ในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้เฉพาะเวลาไม่ได้ มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะฟุ้งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าเมื่อมันซ่านไปเราก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วมันซ่านไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาเมื่อไรก็ดึงเข้ามาใหม่ จนกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งตั้งตั้งเวลาไว้สั้นๆ ให้ท่านบอกว่าคำแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่านี้ แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่าง หาในสถานที่สงัด สงัดจากเสียง สงัดจากบรรดาสถานที่เกลื่อนกล่นไปด้วยประชาชน หามุมสงัดนั่งสมาธิในการขัดสมาธิสองชั้นบ้าง นั่งพับเพียบบ้าง นั่งเอนกายบ้าง นั่งห้อยขาหลังพิงผาฟ้าเท้าหลังพิงเสาบ้าง พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกฟังมาที่แรกท่านบอกมันง่ายเหลือเกิน รู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยาก เพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเรา แต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราว มันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาที คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกพร้อมกับคำภาวนา หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าการในการบางครั้ง ท่านบอกว่ามันกลุ้มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไว้สักสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่ ท่านจะไปหาท่านครูท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ ว่าเธอไม่สามารถจะรักษาอารมณ์นี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีก บรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ครูสมัยนั้นดุเกินไปไหม แต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนั้นนั้นดุเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไป คือว่าน้อยเกินไปสำหรับกฎที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน สมัยนั้นองค์สมเด็จพระชินวรสอนอย่างย่อตั้งแต่ต้นยันอรหัตผล เมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็ส่งพระพวกนั้นเข้าป่า เมื่อสั้นศึกษากันอยู่เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดกับใครถึงชั่วโมง ไม่เคยเจอบทคำสอนตอนไหนเลยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนถึงหนึ่งชั่วโมง เอาอย่างมากเราถือว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน ว่าสอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีอะไรบ้างลองวัดภาพกันดู แต่เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูสอนแล้วก็ส่งพระทั้งหลายเหล่านั้นเข้าป่าไปเลยไม่ต้องกลับมาหากันอีก แต่ว่าบรรดาท่านทั้งหลายเหล่านั้นเข้าป่าไปแล้ว กว่าจะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบางทีก็ไม่ถึงพรรษา บางท่านก็จำพรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกพรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระชินวร เป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าส่งช้างให้แบก แต่ท่านก็แบกกันได้ถ้าจะบอกว่าบารมีท่านเต็ม ก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านมีกำลังใจฉันใดพวกเราก็มีกำลังใจฉันนั้น คำสอนขององค์สมเด็จพระภควันยังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ ในบันทึกฉบับนั้นท่านบอกว่าเมื่อนึกถึงตอนนี้ ก็มาคิดในใจ ว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่า จะไม่เข้าไปหาอาจารย์จนกว่าเราจะชนะจิตเบื้องต้นคำว่าชนะในตอนนี้ พระอาจารย์บอกว่า ถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ถึงฌานสี่ก็ยิ่งดี ถ้าไม่ได้ฌานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติ ปีติคือความอิ่มใจ และว่าการโกหกอาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่มีผล ถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติพระธรรมตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล จงขั้นได้เจโตปริยญาณ สามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ท่านบันทึกว่าอย่างนั้น และทำยังไงล่ะ ให้อารมณ์ฟุ้งตอนนี้บางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุทโธสามรอบก็ไม่ไหว บางคราวมันก็ดี ท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่ สิ่งที่อาจารย์สอนมานั้นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสำหรับใจของท่าน ท่านจะหารูปคำท่านก็หาไม่ได้ เพราะเข้าไปอยู่ในป่าช้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัด รูปคำเขาก็ไม่มีขายเกลื่อนกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดี ก็ไปเอาไม้กรวดมา ได้กี่เม็ดก็ตามเอามากอบหนึ่ง กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกนึกว่าโธหยิบเม็ดกรวดไปวางนอกจากสถานที่ที่มันกองไว้นอกจากกองหนึ่งเม็ด ให้ใจเข้าว่าพุทธออกว่าโธ เอาไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราชนะอารมณ์จิต เท่าเม็ดกรวดที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิก เราจะยอมตาย ตามบันทึกท่านบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตาย ว่าไปสองสามเม็ดเท่านั้นน่ะมันดิ้นพังซะแล้ว มันไม่ยอมเอาด้วย คือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่ มันเพราะว่าพุทโธเม็ดหนึ่ง พุทโธอีกเม็ดหนึ่ง พุทโธที่สามพุทไม่ทันโธอารมณ์จิตมันก็โผล่อาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแซงเข้ามา เห็นท่าจะไม่ไหวทำยังไง ต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้ปัญญาเข้าด้วยตนเอง คราวนี้ลุกขึ้นเดิน เดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่าง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ในช่วงในการเดินนั้นก็นับก้าวเล่งก็โกดหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของก้าว แล้วบางทีก็ก้าวไปกับพุทโธพุทโธไม่กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าก้าว เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ก็โปร่ง พอโปร่งดีก็ปล่อยใจสบาย มันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปให้อารมณ์มันเป็นสุข พออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นกับเม็ดกรวดใหม่ จับเม็ดกรวดหนึ่งเม็ด พุทโธเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ด พุทโธเอามาวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ด ท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้ เม็ดกรวดหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อน หมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุข พอชนะไม่กรวดได้หมดกองก็มีความสบายนอน ตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิต คืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์ เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไป คิดคิดไปมันเลยหลับ พอหลับพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆมีกำลังใจพอรู้สึกขึ้น ท่านก็บอกว่าจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทโธกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้น ต่อสู้กับอารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวัน อารมณ์จิตเข้าถึงกว่าจะเข้าถึงจุดไอ้จุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้อารมณ์มันทรงนิ่งท่านบอกว่าสู้กันอยู่หลายวัน จนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำที่ทำกันทั้งวัน ต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอารมณ์ ที่แรกท่านบอกว่าเรามันโง่ ใช้อารมณ์เครียดเกินไปจะเอาชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์ มันก็เป็นไม่ได้ พอมาเริ่มรู้จักผ่อนคลายอารมณ์บ้างถ้าอารมณ์มันเครียดก็เลิกเสีย อารมณ์มันฟุ้งจัดหนักก็เลิก หาอิริยาบถให้มันสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้าง ดีไม่ดีก็ไปเล่นอย่างโน้นหยิบอย่างนี้จับไม้มาเคาะบ้าง บางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดิน ให้จิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตมันอยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามอัธยาศัย บางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อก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 ให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะ บางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูป ดูพระพุทธรูปถ้ามีพระพุทธลักษณะเป็นยังไงที่เขาทำไว้ มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุข พอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำภาวนาว่าพุทโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชื่น ท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้ จนกว่าจะชนะใจได้ตามเวลา คือในระยะแรกเอาไม้กรวดมากรอบหนึ่ง พุทโธหนึ่งเม็ดพุทโธหนึ่งเม็ดหมดกรอบ หมดกรอบไอ้แต่ตอนต้นๆมันไม่ทันจะหมดกรอบมันไม่อยู่ พอเล่นท่านี้เข้าบ่อยๆไม่กรวดไม่กรวดหมดกรอบใจยังอยากพุทโธต่อไป เมื่ออยากพุทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับทนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งต้นใหม่ เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกำลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพ่นเหมือนกัน ในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทำได้ แต่ว่าทั้งๆที่ทำรอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกัน บางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพล่าน เมื่อพล่านจริงๆก็ต้องเลิกปล่อยจิตให้สบาย ในที่สุดท่านก็สามารถชนะกำลังใจให้ทรงสมาธิได้ตามกำลังจำนวนไม่โกรธที่ทรงไว้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วิธีปฏิปทาการปฏิบัติของท่านพ่อเฒ่านี้มียาวเวลานี้มันหมดเสียแล้วนี่ ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ ปฏิลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านนี่ยังนะ วิธีเอาชนะจิตนี่ยังไม่จบในวันนี้ คือว่าชนะจิตเป็นสมาธิเตียเพียงสั้นๆยังไม่จบแต่เวลามันจบแล้ว ตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงใช้อิริยาบถตามสมควร ท่านจะนั่งท่านจะนอนท่านจะยืนท่านจะเดิน นั่งท่าไหนก็ได้ตามอัธยาศัย ขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงต้องการสวัสดี